สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าความรักของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีคู่มีคนคุยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้าง มีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้ มีเสน่ห์ ดูมีแรงดึงดูด ดูมีออร่านะคะ อืม โอเค โอ้ The Empress คือพลังงานของคุณในช่วงเนี้ย คุณจะเป็นที่รักนะคะ คุณจะดูน่าดึงดูด แล้วก็มีเสน่ห์กับทุกๆคนที่ได้เข้าใกล้คุณหรือว่าคนรักของคุณโดยเฉพาะเลยนะ อ่า แล้วก็ มีพลังงานของการเลือกกันและกันเกิดขึ้นด้วย คุณมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา แต่คุณก็รัก รักแฟนของคุณ คุณเลือก เอ่อ คุณเลือกคนของคุณนะคะ แล้วก็คนของคุณก็เลือกคุณเช่นกันนะคะ ต่างคนต่างมีกันและกันอยู่ในใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการบอกรักนะคะ หรือคนรักทำสิ่งดีๆอะไรให้กับคุณด้วยนะ เอ่อ เป็นการที่ จะได้รับความรักอะค่ะ พลังงานไพ่ใบเนี้ยนะ จะเป็นที่รัก จะเป็นที่ปรารถนา แล้วก็เหมือนกับ คุณกำลังจะได้รับความรักในรูปแบบที่คุณคู่ควรนะคะ คนรักจะภาคภูมิใจในตัวคุณ คนรักจะรักคุณมากนะคะ จะมั่นคงกับคุณ ก็มีข่าวดีด้วยนะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น ข่าวดีคืออะไร เอ่อ มีโอกาสที่จะมีสถานะที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้นะ เออ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความรักของคุณนะ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมา เออ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ร่วมกันด้วยนะคะ เขาอาจจะเปิดตัวคุณมากขึ้น ได้เจอกับกลุ่มเพื่อนของเขา สังคมของเขามากขึ้น เนี่ย หกถ้วยนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ อืม รักต่างวัย จะมีช่วงเวลาดีๆที่อยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะ อืม มาดูซิแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คือพลังงานของคุณในในช่วงนี้ คุณกำลังจะได้รับความรัก คุณจะเป็นที่รักนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะมีคู่แข่ง หรือไม่ก็ตามนะคะ คุณก็เป็นหนึ่งเดียวของเขา คุณสำคัญที่สุด เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ อยากมาบอกรัก อยากจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ เหมือนอยากอยู่ใกล้ อยากใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ อืม สิบถ้วย แน่นอนแหละ อาจจะมี เอ่อ การขอเป็นแฟนนะคะ หรือขอคุณแต่งงาน เขากำลังคิดที่จะวางแผนอนาคตระหว่างคุณและเขาแล้วนะคะ ขึ้นไพ่สิบถ้วย เขามองว่าคุณคือความรักที่เติมเต็มในหัวใจเขานะคะ อาจจะคิดถึงการผูกมัดในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ อุ๊ย เขาแบบคลั่งไคล้คุณมากนะ คนคนนี้ คนของคุณอาจจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ได้นะ แต่นกรู้สึกถึงแรงปรารถนาที่เขามีกับคุณอย่างมากมายในใจเขา The World นะคะ คุณสำคัญที่สุด คุณโดดเด่น และคุณก็เป็นคนที่เหมือนเขาอยากจะหยุดหัวใจไว้ที่คุณแล้วนะ เออ เขาคิดถึงการที่อยากจะลงหลักปักฐานนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะทำอะไรให้มันดูมั่นคงแล้วก็ชัดเจนนะคะอุ๊ย ขออภัยค่ะ อ๋อ นี่ใช่ใช่ อันนี้นก นกนึกว่านกอ่านไพ่ผิดเมื่อกี้ The Empress เมื่อกี้ขึ้นมาใช่ปะ นึกว่าเมื่อกี้อ่านไพ่ผิดก็เป็น The Empress อีก เพราะว่านกเก็บไพ่ใบนี้แล้วก็ไปสับเนาะ ก็ยังเป็นไพ่ใบนี้อ่ะ อุ๊ย ขึ้นมาสองรอบแล้วนะ อืม คุณจะเป็นที่รักอ่ะ ในใจเขาคือเขาเลือกคุณนะ แล้วคุณคือหนึ่งเดียวของเขาอะค่ะ คุณคือที่รักของเขานะ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขอะ คุณคือหนึ่งเดียวแล้วแหละ คุณเป็นรักแท้ เป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยในทุกๆวันนะ หกดาบ หกดาบคืออะไร อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีประเด็นกันไปแล้วคุณมานึกถึงคนเก่าอ่ะ ก็เป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เออ เป็นพลังงานของคนที่แบบ อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วเขาก็ยังอยากกลับมาในในชีวิตของคุณ ยังอยากที่จะไปต่อก็ได้ อาจจะเป็นในช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้อยากที่จะพยายามอะไรในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าได้ด้วยนะ เขามีความรู้สึกที่อยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้ เห็นไหมคะ อยากปกป้อง อยากดูแล อยากพยายาม อยากรักษาความสัมพันธ์นี้ ขึ้นไพ่สามดาบ ถ้ามีประเด็นกันไป เขาก็ อยากจะแก้ไข อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords พลังงานของคุณอะ คุณดูเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะ ในสายตาเขาอะ เขาอยากที่ จะเข้ามาทำให้คุณใจอ่อน เขาอยากที่จะเข้าหาคุณ อยากให้คุณน่ะให้โอกาสเขานะคะ คุณสวยงามเหลือเกิน ในสายตาเขา คุณเด็ดขาด คุณแข็งแกร่งนะคะ คุณชัดเจนในตัวเองมากๆนะ อืม มาดูซิแล้วเขาจะทำยังไงต่อนะคะ คนรักของคุณเนี่ย ธาตุลม อุ๊ย เขารักคุณแหละ ตกหลุมรักนะคะ อย่างหมดหัวใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ หรือเป็นคนเก่าๆก็ตามนะ เขาตกหลุมรักคุณ เขารักคุณอย่างมากมายนะคะ อยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขาแบบนี้ อยู่ในชีวิตของเขา คนเก่าก็คงอยากกลับมาง้อแล้วแหละนะคะ คิดถึงคุณมาก โหยหาคุณมากนะคะ ไม่อยากให้คุณอะ ทอดทิ้งเขาไป ปล่อยมือเขาไปนะคะ สี่เหรียญเป็นพลังงานของการที่ มีความยึดติดเนาะ สี่เหรียญนะเนี่ย ถ้าไม่ดูดีๆเหมือน เหมือนคิงเนาะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็น Four of Pentacles เป็นพลังงานของ การที่เขายึดติดอยู่กับคุณ เขายังหวงแหนคุณ อยากจะครอบครองคุณอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะไม่แสดงออกด้วยนะ ในเรื่องของความรู้สึกความหวงแหน สิบเหรียญค่ะ อยากดูแลคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ คนคนนี้ อยากเป็นครอบครัวนะ เขาอยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้แล้วแหละ ถ้าเป็นคนเก่าก็คือยังหวงแหน ยังไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะ เขาจะกลับมานะ กลับมาเพื่อที่จะแสดงความรักความจริงใจให้กับคุณนะ คือเหมือนอยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอะไรแบบนั้นอะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณน่ะ เออ ไปไหนจากเขานะคะ ไม่อยากห่างจากคุณนะ เขา เขาหวงแหนคุณเนี่ย เหมือนอยากที่จะ เหมือนอยากที่ เอ่อ ครอบครองคุณน่ะ เออ ประมาณนั้น คืออยากครอบครองนั่นแหละนะคะ เออ ขอขยายสี่เหรียญหน่อย Nine of Swords ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันนิ่งมานานเนาะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยขยับ มัน ไม่มีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการพัฒนาละนะ เขาจะมีการ take action แล้ว เพราะว่าตัวเขาเองอะก็รู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เนี่ย พลังงานไพ่ใบนี้คือ คุณมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะคะ อืม ก็คือเขาอะ เขาก็ไม่อยากเสียคุณไปไง พลังงานไพ่สี่เหรียญ แล้วก็เนี่ย Nine of Swords ต้องมีการ take action อะไรบางอย่าง ต้องมีการที่แบบ เออ ต้องเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้แล้วแหละ แล้วเขาก็มั่นใจเหลือเกินว่าเขารักคุณ คุณคือคนที่เขาตามหามานานแล้วนะคะ เนี่ย เขาอยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ มาดูหน่อยว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้ม คิงเหรียญ ความรักที่มั่นคงนะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะ มั่นคงในความรักให้กับคุณนะ การพัฒนาความสัมพันธ์ การมอง อนาคตไปด้วยกัน ความหวังนะคะ สิ่งที่รอคอย Queen of Cups ความรักที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะได้รับนะคะ อุ๊ย ขึ้นไพ่ The Sun พลังงานไพ่ใบนี้ชัดเจนเลยนะ The Sun ใบนี้คือเป็น มีคนสองคนเนาะ คุณและเขาอะเลือกกันแล้วกันแล้ว อ่า เลือกกันและกันแล้วแหละ คือเหมือนกับว่า เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณก็เช่นกันนะคะ คุณสองคน มีหัวใจที่ตรงกันนะคะ มีความรู้สึกที่ตรงกันอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ความรักครั้งนี้กำลังจะชัดเจน คุณจะสมหวังกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ อืม บางคนรอมานานแล้วนะ แล้วก็คุณอาจจะ เกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จริงๆมาทุกธาตุนะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนทางไกลนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณหรือว่าเขาคนนี้มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาได้ด้วยนะคะ เนี่ย อืม ทุกอย่างกำลังจะชัดเจนนะคะ ความรักกำลังจะเบ่งบานในหัวใจของคุณและเขา หนึ่งดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบ ชัยชนะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณ อันนี้พลังงานของไพ่ Strength นะคะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกันน่ะ คุณและเขาจะได้กลับมาในความรักครั้งนี้นะคะ คุณและเขายังมีความรู้สึกถึงกัน ผูกพัน คิดถึง คุณและเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน หรือคุณทั้งคู่จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆที่มีในความสัมพันธ์นี้ไปได้นะคะ อืม การ การกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับพลังงานคนเก่า โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานความรักของชาวธาตุลมนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะ ยังไงนกก็ไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ